ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมพันธ์กุลภาครับมาที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารมาทำไมครับโอ้โหวันนี้สำคัญมากครับเป็นกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับมาเป็นประธานในการทอดถวายในวันนี้ ครับพี่น้องครับ คนมามากมายนะฮะตั้งแต่เช้าเรามารออยู่ที่นี่ครับเพราะว่าในภาคเช้านั้นมีการทอดกฐินที่วัดโคสปัญโยศรีพนมนะครับที่ตำบลโคกสว่างอำเภอปราปากครับที่นั่นก็มีคนมาเยอะมากเยอะจริงๆครับแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ไปที่นั่น นะเงินที่ได้ถวายวัดเบื้องต้นเนี่ยนะเห็นบอกว่าได้ประมาณยี่สิบสามล้านบาทครับ แต่ที่ตรงนี้นะครับก็คงไม่น้อยเหมือนกันครับล่าสุดนะฮะที่ได้รับแจ้งยอดมาประมาณสองล้านกว่าบาทถ้ายังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดู พิธีการต่างๆนะครับในงานกฐินพระราชทานที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารซึ่งมีพระเดชพระคุณพระเทวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมและเจ้าคณะจังหวัดนครพนมครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่พระท่าน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับเดินทางมา เป็นประธานในการทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ ซึ่งมีบรรดาพี่น้องประชาชนมาต้อนรับเยอะ วันนี้ครับทางท่านพลตรี สนธยาศรีเจริญรองแม่ทัพกองทัพภาคที่สองก็มาด้วย ครับสำหรับในวันนี้มีพระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมและเจ้าคณะ จังหวัดนครพนมนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการรับกฐินพระราชทานครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับในขณะนี้ครับทางพระท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับกำลัง กล่าวคำถวายองค์กฐิน
ข้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะ บริวารทั้งปวงนี้ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ประกอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ข้าพเจ้า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประธานกรรมการมูลนิธิ อนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการต้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้กระทำกฐิน ภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเถิด
ท่านประธานท่านจะ นำผ้าพระกฐินพระราชทานบนพานไว้ฟ้านะครับ แล้วก็ประเคน พร้อมกับประเคนเทียนปาฏิโมกข์แล้วก็กลับไปยังที่นั่งรับรองของพระประธาน เรียนเชิญทุกท่านนั่งได้ครับเชิญนั่งครับ ต่อไปพระสงฆ์จะกระทำอปโรกนกรรม
พระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้เป็นอัครศาสนูปถัมภก ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ประกอบด้วยพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรด พระราชทานให้ พระท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้น้อมนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการ ถ้วนไตรมาสในพระอาราม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนี้ ก็แลถ้า พระกฐินทานนี้ บังเกิดมีแก่พระสงฆ์ ในการอันควรแก่กฐินภารกิจดังนี้ มี กระทำกฐินภารกิจ ด้วยผ้าที่บังเกิดการกฐินแล้วไซ อานิสงส์คุณจะพึงบังเกิดมีห้าประการ คือ เที่ยวไปไม่ต้องบอกลา ไม่เป็นอาบัติ ด้วยจาริตสิกขาบทหนึ่ง อยู่ปราศจากไตรจีวร ได้ไม่เป็นอาบัติด้วยทุติยกฐินสิกขาบทหนึ่ง ฉันคณะโพธปรัมปรโภทได้ ไม่เป็นอาบัติด้วยคณะโภชนะปรัมปรสิกขาบทหนึ่ง เก็บอติเรกจีวรไว้ได้ไม่เป็นอาบัติ ด้วยปฐมกฐินสิกขาบทหนึ่ง จีวรลาภ อันเกิดขึ้นในอาวาส จะเป็นของพระภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้วหนึ่ง กับทั้งจีวรการยืดออกไปตลอดเหมันตฤดู ทั้งสี่เดือนดังนี้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะมีความปรารถนาเพื่อกระทำกฐินภารกิจหรือไม่ ถ้ามีความ สามัคคี ยินยอมพร้อมกัน จะกระทำกฐินภารกิจแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้น ให้พร้อมกันเถิด ทรงอนุญาตกฐินภารกิจนั้น ให้เป็นการเฉพาะบุคคล สงฆ์ก็ดีคณะก็ดีจะการกฐินไม่ได้ แต่เพราะอนุโมทนาแห่งสงฆ์ และคณะและอัฏฐารกิจแห่งบุคคล กฐินเป็นอันสงฆ์อันคณะอันบุคคลการแล้ว ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้ ควรแก่พระภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือมีจีวรทุพพลภาพ หรือพระภิกษุรูปใดจะมี อุตสาหะและสามารถ ทำจีวรกรรมในวันเดียวนี้ ให้เป็นกฐินภารกิจ ต้องตามพระบรมพุทธานุญาต มิให้วิธีนิยมทั้งปวงเคลื่อนคลาดได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินพระราชทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นว่า สมควรแก่พระเทพวรมุนี ศรีธรรมโสภณ วิมลศาสนกิจมหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี ผู้เป็นอธิบดีสงฆ์ในอารามในพระอารามวรมหาวิหารนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินภารกิจให้ต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงพิจารณาเห็นว่า พระสงฆ์ทั้งปวงจะยินยอมพร้อมกันถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ แก่พระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สัพพโลกนะวาจาต้องขึ้น ต้องถวายด้วยยติพุทธธรรมวาจา ตามพระบรมพุทธานุญาต เพราะฉะนั้น
ครับในขณะนี้ครับทางพระท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธาน
กำลังประกอบพิธีในการถวายผ้าพระกฐิน
ได้ ถวาย เครื่องบริวารกฐิน
พระราชทานในพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช แด่พระเทพวรมณี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมและเจ้าคณะจังหวัดนครพนมครับ
ครับหลังจากที่ท่านประธาน ถวายเครื่องบริวารกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นผ้าไตรที่ถวายแก่พระพุทธเจ้า ถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุสงฆ์
วาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ กตา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพ พะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ทิ โย วิวัช ชันตุสัพ พะโร โค รายโย สุขี ทิ ขายุโกภวะสัพ พิโร โค วินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทิ ขายุโก มุต ตาปัจจายโน จัตตา ติอา ยุวันโน สุขัง ภา ลังโส อัต ตลาโท สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะสะเน อโรปิโส อัตตลาโท สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะสะเน อโรโค สุขิโตโห สุขิโต โห หิสหัสสะเอ หิยามุขังอนุสานังนะทีนังสาคโรมุขัง สุอุชุโภ เตสุตาติสุวิปัสสันนมนาตาโรติวานะเตนะตาทินาโอ นาเต ปิปุญญาสภากิโน อทินังมหา ลังปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิหาโห ติปานินันติ อติเรกะ วัสสตังชีวตุ อติเรกะวัสสตังชีวตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรมินทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรมินทมหาราชวรสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีบรรดาพี่น้องชาว จังหวัดนครพนมแล้วก็บรรดาน้องนักบรรดาพี่น้องนักบุญทั้งหลาย ได้มาร่วมในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชครับที่ทอดถวายที่วัดพระธาตุพนม เป็นจำนวนมากครับ วันนี้ครับทางท่านพลตรีสุริยาศรีเจริญ รองแม่ทัพกองทัพภาคที่สองท่านก็มาร่วมด้วย ซึ่งเป็นที่ รู้จักและเคารพศรัทธาของเราชาวจังหวัดนครพนมครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพวรมุนี เจ้าอาวาสวัดพระจำนวนเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบบาทถ้วน
ครับเงินที่ถวายกฐินวันนี้สองล้าน
จึงประกาศเพื่อ ให้พระสงฆ์
กว่าบาทนะฮะ
ทั้งปวงอุบาสกอุบาสิกาและท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ก็ถือว่าเป็น ศรัทธาจากบรรดาพี่น้องที่มาจากทั่วทุกสารทิศครับท่านครับ
ทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน ลงชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่เห็นนี่คือทางท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่าน
และประธานกรรมการมูลนิธิ
ประทีปฤทธิกุลครับ
อนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้ประเคน จากนั้นท่านจะรับของที่ระลึกนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส
พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีครับได้ มอบพระพุทธ พระธาตุพนมทองนะครับ เป็นของที่ระลึกสำหรับพระท่านรองนายกรัฐมนตรี